อ่ะคลิปนี้พามาชมรถไถคันหล่อๆกันบ้างครับผม สำหรับ L สามหกศูนย์แปด ใส่ท่อลั่นด้วยฮะแต่งสวย สวัสดีครับผมสวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ พามาดูรถไถหล่อๆ อยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับผม โอ้รถหล่อมากฮะคอลั่นด้วย โอ้ป๋า มากับผ่านตาช้างใบยี่สิบสองนิ้วครับผม ไถนาฮะ โอ้แต่งสวยมากครับ มากันสามคันเลยงานนี้ครับมี L สามหกศูนย์แปด แล้วก็ L สี่ห้า แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ครับ คันนี้มาแล้วครับ สี่ห้า เป็นตัวเก่าฮะ อู้ดูท่อครับยังเท่อะ เท่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นผานตาช้างใบยี่สิบสองนิ้วเหมือนกันครับ อ่าสำหรับ L สี่ห้าศูนย์แปด นี่เขาจะมีสอง สอง สองรุ่นนะครับแล้วก็มี L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ฮะ เป็นฝาครอบดำครับแต่เป็นฝาครอบดำนี่บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากฮะ ทีเด็ด L สามหก หล่อๆครับ คอลั่น หลังจากฝนตกหยุดตกครับผมไถนานะครับ คอลั่นมากเลยครับ มิชลินเต็ม ผู้ป่านี่ซิ่งมากเลยอะ ดูป่าไถกันหน่อยครับ ฝั่งนู้นเป็น เอ็ม ยู ฮะ ฝั่งนี้เป็น L ปะทะกันไปเลยครับ ดินเปียกครับผม มีเป๋นิดหน่อย คอลั่นๆเลยครับท่อลั่นๆ สำหรับเครื่องสามสูบครับสามสิบหกแรงม้าครับ ป๋าใจเด็ดฮะ ดูป๋าหน่อย แต่งซิ่ง คอท่อสองนิ้วครึ่งครับ เป็นคอสองนิ้วนะ แต่เหมือนมิชลินนี่ เนี่ยดูดิ skill การขับนี่วัยรุ่นอายฮะ <laughs> วัยรุ่นอายครับผม ฟังเสียงครับ ท่อนี่ พอละ โอ้เป๋ครับเป๋เป๋ เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับอายุครับแค่ใจมันรักแต่งรถเท่านั้นนะพอ อันนี้เขาไถกบข้างนะครับ เปิดหัวงาน โอ้รถคันนี้หลายสิบปีแล้วนะครับสำหรับ แอล สี่ห้า นะครับ ดูเสียงเครื่องนี่ยังนิ่มอยู่เลย ตัวนี้ก็ จะเข้าเกียร์สองระบบนะครับเดินหน้าเกียร์สองถอยหลังเกียร์โลสี่นะครับ นี่ โอ้แบบนี้เก็บมุมได้เอี่ยมเลยฮะ ดูครับวิธีการเก็บมุมฮะ ดูครับตรงมุมนี่เหลือนิดเดียวเองครับ โอ้ฝีมือฮะการไถ มาแล้วครับทีเด็ดของในงานนะสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ไอ้หนุ่มรูปหล่อครับ คนขับอาวุโส <laughs> อย่างท่อนี่ลั่นๆเลยฮะ เป็นคอสองนิ้วนะครับ ออกสองนิ้วครึ่ง ถ้าเป็นคอสองนิ้วก็จะลั่นประมาณนี้แหละครับสำหรับ L สามหก สามสูบนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ